เหมือนเรามาทำงานก็อยู่ที่บ้านระแวงก็ลูกอีกอะอะไรอีกถ้า
มีลูกด้วย
ใช่ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ย เราก็ไม่ต้องทิ้งลูกมาไง
แล้วตอนนี้ลูกอยู่กับใคร
อยู่กับยาย
คิดถึงลูกไหม
คิดถึง
ก็เดินหาเจอรอหาคนไทยอยู่
อ๋อค่ะ
มาอยู่ได้นานได้อยู่ได้
ประมาณเดือนกว่าค่ะ
มาทำอะไรคะ
มาขายของขายอาหารค่ะ
ขายดีกว่าอยู่ในไทยไหม
นะ
ขายดีกว่าอยู่ในไทยไหม
ขายดีค่ะช่วงปิดเทอมของเขาจะขายดีค่ะ
แล้วตอนอยู่ไทยทำอาชีพอะไรคะ
ก็อาชีพรับจ้างทั่วไปค่ะพอดีว่าที่ที่บ้านไม่ค่อยมีงานก็มามาอยู่มาเลค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรคุณพี่
นราธิวาสค่ะสุไหงโกลกเอง
อ๋อ แล้วทำไมมาอยู่ที่นี่ใครชักชวนมา
เพื่อนค่ะ
มาอยู่ที่นี่ได้เงินประมาณเท่าไหร่คุณพี่
ห้าสิบริงกิตค่ะ
ห้าสิบริงกิตต่อวัน ตกแล้วประมาณเป็นเงินไทยเท่าไหร่
สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ทำอะไรบ้างที่นี่
ทำเสิร์ฟข้าวแล้วก็ล้างจานทำทั่วไปค่ะ
แล้วอยู่ไทยได้เงินวันละกี่บาท
สองร้อยห้าสิบบาท
ต่างกันร้อยกว่าบาท
ใช่ค่ะบางวันถ้าคนเยอะจะอ่าอ่าค่าศูนย์จะแรงนิดนึงค่ะ
โอ้ ค่าแรงก็จะเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะถ้าคนเยอะอ่ะช่วงเนี้ยเขาจะปิดเทอม
ค่ะ แล้วเราก็ข้ามไปข้ามกลับในไทยด้วย
ใช่ค่ะ มีหลายคนที่อยู่ของฝั่งไทย
ค่ะ แล้วพอเจอคนไทยนักท่องเที่ยวคนไทยเยอะไหมคะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมี
ส่วนใหญ่จะเป็นคนมาเลเซีย
ใช่
นี่ร้านขายอะไรบ้างคะ
เหมือนข้าวมันไก่ฝั่งไทยค่ะ
เราจะมาย้อนรอยกันหน่อยค่ะว่าคนไทยที่มาจากนราธิวาสเข้ามาทำงานอยู่ในมาเลเซียต้องทำอะไรบ้าง หนึ่งคือต้องเสิร์ฟอาหารแบบนี้ให้กับนักท่องเที่ยว ทั้งเป็นคนไทยทั้งเป็นคนมาเลเซียค่ะ ส่วนมาดูอาหารมาเลเซียกันหน่อย อันนี้คือข้าวมันไก่ที่มาจะคล้ายๆข้าวมันไก่ไทยนะคะ เวลาเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำซุปแบบนี้ กลิ่นหอมมากนะคะ ส่วนไก่ข้าวมันไก่เขาจะไม่เหมือนเรานะคะเขาจะใส่เหมือนเครื่องเทศอยู่ข้างบนด้วย แล้วก็มีข้าวแบบนี้ พร้อมกับน้ำจิ้ม มาลองชิมกันหน่อยค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่ขอชิมตัวข้าวก่อนนะคะ อืม ตัวข้าวเขามีความหอมอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นเครื่องเทศฝั่งมาเลเซีย ข้าวนุ่ม นุ่มเลยค่ะ แล้วก็จะมีรสชาติติดปลายเค็มนิดนิดนึง มาดูไก่ ไก่อย่างที่แป้งบอกไปว่าเขาจะมีเครื่องเทศอยู่ด้วย อืม ไก่อร่อยกว่า ไก่อร่อย ไก่ดี ไก่ฉ่ำ ไก่นุ่ม อืม ไม่แปลกใจที่คนมาเลเซียคือนิยมซื้ออาหารกินนอกบ้านมากกว่าทำเองนะคะ
ถ้าหากตลาดมูโนะกลับมาสมบูรณ์เสร็จสร้างเสร็จจะกลับไปไหมคะ
กลับไปค่ะ
ยังไงก็กลับไม่ได้รับจ้างต่อ
ไม่ค่ะ
อยู่ที่นี่กับความรู้สึกอยู่ที่บ้านเราเป็นยังไงบ้าง
อยู่ที่บ้านสบายกว่าค่ะที่เนี่ยต้องระแวงทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ
ระแวงอะไร
เหมือน เหมือนเรามาทำงานก็อยู่ที่บ้านระแวงก็ลูกอีกอ่ะอะไรอีก
มีลูกด้วย
ใช่ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ย เราก็ไม่ต้องทิ้งลูกมาไง
ลูกอายุเท่าไหร่
แปดขวบค่ะ
แล้วตอนนี้ลูกอยู่กับใคร
อยู่กับยายค่ะ
คิดถึงลูกไหม
คิดถึง
ได้กลับไปหาลูกบ้างไหม
บางวันก็ไปค่ะ
แล้วการเดินทางกลับไปมันมีค่าใช้จ่ายไหม
มีค่ะประมาณห้าเหรียญ
ห้าเหรียญห้าริงกิต
ค่ะ ห้าริงกิตต่อ มาห้าริงกิตกลับแล้วก็ห้าริงกิต
ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทไปกลับ
ใช่ค่ะ
ประมาณเจ็ดสิบ ก็ถือว่าเยอะสำหรับเราไหม
เยอะเหมือนกันถ้าอยู่ที่บ้านนี่คือสบายเราทำงานของที่บ้านได้ไงคะ
แต่ถ้าหากมูโนะกลับไปกลับไปเนาะ
ค่ะกลับไปค่ะกลับไปแน่นอน
โอเค